เดี๋ยวเขาเริ่มจุดพลุละ นับหนึ่งสองสามแล้วจะเที่ยงคืนแล้ว เริ่มจุดพลุกันแล้ว เริ่มจุดพลุกันแล้ว เริ่มแล้ว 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 นี่ก็แถวแถวนี้ก็จะเป็น สยามสยาม อีก2 นาทีเที่ยงคืน ใช่ใช่ใช่ โอ้ นี่ไง จุดพลุกันแล้ว จุดพลุกันแล้ว นะ แล้วแล้วแล้วปึ้ง โอ้นี่สว่างไสวเลยค่ะ สวยไหมสวยไหม เริ่มจุดแล้ว นี่นี่นี่แล้วนี่ทั้งเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้ดูไง สว่างไสวเลยค่ะ นี่นี่นี่บรรยากาศ นี่คือภาพบรรยากาศของกรุงเทพมหานครนะคะ ซูมหน่อย ซูมหน่อย ซูมยังไงล่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สวยสวยสวย นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วซูมหน่อยซูมหน่อยสวยสวยสวยดูดูสว่างไสวเลยค่ะ ดูดู นี่คือเราเก็บภาพบรรยากาศเลยนะเนี่ยคือ มันจะเป็นปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว นี่คือกรุงเทพมหานครนะคะ สว่างไสวไปหมดเลย อันนี้เมืองหลวงของประเทศไทยนะคะ นู่นนู่นทางเราก็สวยนู่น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  สวยสวย นู่นนู่นนู่นสวัสดีปีใหม่ครับน้องเชฟสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะสวัสดีปีใหม่ทั่วโลกสวัสดีปีใหม่กัลยาสวัสดีปีใหม่น้องตุ๊ก พี่น้องเอาอนุสรณ์สวัสดีปีใหม่ค่ะ โอ้นู่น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 เห็นไหม สวยไหมสวัสดีปีใหม่ครับเชฟสวัสดีทักทายกันเด้อแล้วเขาปุดผู้สวยไหมสวยไหม นี่สวยมากเลยสวยมากเลย ปัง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  ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวปีหนึ่งมีครั้งเดียว นี่ เราก็จะเก็บภาพวันนี้สวยไหมคะสวยไหมคะ ว่าสวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่รัชเช่นกันค่ะสวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกท่าน น้องอนุสรณ์น้องเชฟน้องกัลยาน้องตุ๊กร่ำรวยเฮงๆปังๆด้วยนะ นี่ค่ะเห็นไหม นี่เราก็พาดูบรรยากาศ น้องเชฟกลับบ้านหรือยังกลับบ้านหรือยัง อนุสรณ์ไปเที่ยวไหนคะ กัลยาสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่กันนะคะเด้อ น้องเชฟกลับบ้านหรือยังหรือว่าฉลองปีใหม่ อันนี้ก็จะเป็นแถวแถว กลับบ้านแล้วครับอ๋อ ไปทางนี้ก็จะเป็นแถวสยามนะคะแถวสยาม แถวแถวอนุสาวรีย์แถวแถวสยาม มีเขาจุดพลุสวยไหม แล้วก็พาชมนะคะ